ตอนนี้ครับ ขับรถ ผู้ร้ายขับรถ จักรยานยนต์ที่ลักมานะคันนี้ ทางเจ้าที่สืบสวนเทิง นำโดยสารวัตรกิติพงษ์นะฮะ วิ่งไล่ โจรอยู่นะครับ ไล่มาอย่างกระชั้นชิด ตอนนี้ยอมไหมครับยอมไหม ได้ผู้ต้องสงสัยมาคนหนึ่งนะฮะอยู่ที่กลางทุ่งนา ไอ้หนูนั่งลงก่อน ก็ ทำงานกันนะครับ วันอาทิตย์ ยังทำกันอยู่ กลางทุ่งนา ก็ไล่ตามคนร้ายลักจักรยานยนต์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รู้ก็รู้ไปแหละ
มันก็เลยจอดนะมันก็เลยอยู่
มันเห็นรถพี่มันจำได้ เจ้าที่ก็ควบคุมตัวได้ ชุดสืบสวนเทิงนะครับได้รับแจ้ง รถจักรยานยนต์หาย1 กท 1625 เจียงไฮ้ยามาฮ่าสปาร์ค แล้วก็
นั่งลง
เราเนี่ย
นั่งลง
เราชื่ออะไร
สินธนาลักยาครับ
ชื่อต้อมเนาะ
ครับ
ปีได้รับแจ้งประมาณเที่ยงแหละ แล้วก็ออกติดตาม ดูกล้องวงจรปิดดูอะไรหลายอย่างเนาะประกอบกันจนมาเจอเรา บนเส้นทางสาย สันสะอาด สันสงามเขียนเพอเทิงนะเราก็ได้ขี่หลบหนีพี่ใช่ไหม แล้วเราเป็นคนขับ ทีนี้พี่ก็ตรวจค้นละ เบื้องต้นเป็นรถที่ได้รับแจ้งว่าเราไปเอามาเราไปเอามายังไงรถคันนี้ มันอยู่ตรงไหน
แต่ค้าง
กุญแจคาไว้ เจตนาเราคือต้องการลักขโมยอะเนาะ ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราเสพยาด้วย
ครับ
แล้วนี่อยู่ในความครอบครองของเรา ใช่ไหม ตรวจค้นเจอออกมาจากกระเป๋า เป็นเมดเนาะนั่งลง จำนวนหนึ่ง นี่เท่าไหร่
นี่
3 4 50
ประมาณ50
ประมาณ50ก็รับว่าเป็น ที่อยู่ในความคุ้มครองของเราเนาะแล้วรถคันเนี้ยเราจะไปไหนต่อ
เอาไว้ใช้ครับ
ไว้ใช้เนาะ เบื้องต้นนี่พี่ก็แจ้งข้อหาต้อมเลยว่า ครอบครองเมด โดยฝ่าฝืนต่อกฎหมาย
ครับ
แล้วก็ลักทรัพย์หรือรับของโจรรถจักรยานยนต์คันนี้ตามที่ พี่ได้รับแจ้งมานะเบื้องต้นแค่นี้ สิทธิ์ของเรามีสิทธิ์ที่จะ ให้การหรือไม่ให้การก็ได้ คำให้การจะเป็นประโยชน์ในชั้นพิจารณา หรืออาจจะใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดี มีสิทธิ์ต้องมีสิทธิ์ที่จะพบปรึกษาทนายความ หรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความ ให้ทราบหรือรับรู้ถึงการจับกุมในครั้งนี้
ครับ
โอเคครับในเบื้องต้นเนี่ยพี่ได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติป้องกันซ้อมทรมานไม่ได้ทำร้ายร่างกายไม่ได้ นี่เรานะเราวิ่ง แล้วเราก็ล้ม
ครับ
โอเค